ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ จดไว้ใต้หมอน สวดขอพรก่อนนอน เพียงวันละหนึ่งจบ เทวดาท่านจะให้โชค เชื่อว่าหากท่านทำตามที่แนะนำ เทวดาท่านจะช่วยเหลือ เกิดผลดีอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ การขอพรนั้นเป็นสิ่งที่ดี และขอได้ทุกโอกาส ซึ่งสามารถขอได้กับเทวดาทุกองค์ เพราะอย่าลืมว่า ไม่มีเทวดาองค์ไหน มาคอยอยู่ประจำตัวดูแลเราตัวต่อตัวอย่างแน่นอน ในเมื่อเรายังคงอยู่ในศีล มีบุญติดตัว มีความตั้งใจมั่นและศรัทธาในความดี ก็รับรองว่า ความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอน ครับว่ากันว่า เมื่อทำการเชื่อมบุญทำให้กระแสบุญผูกพันกันแล้ว เชื่อมกันแล้ว ในเวลาเราจะไปขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น เราต้องไม่ลืมว่า อย่างไรก็ตาม ท่านนั้นเป็นเทวดา ท่านมีภพที่สูงกว่าเรา ที่เราต้องไปสักการะบูชาทำความเคารพ ขอมุทนาคุณความดีของตัวท่าน ให้ช่วยคุ้มครองและดลใจ ให้เราไม่หลงและเดินทางผิด และทำดีต่อไป ไม่ใช่การไปขอร้องให้ช่วยด้วยการติดสินบน โดยเอาของไปเซ่นไหว้หรือล่อใจท่าน อย่าลืมนะครับว่าเทวดาท่านก็เป็นภพภูมิที่ยังมีกิเลส จะไม่ใช่พระอรหันต์ที่ดับทุกข์และเข้าสู่กระแสนิพพาน การไปเอากิเลสให้ท่าน ก็นับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่ง ทำให้กลายเป็นว่า ท่านไปสร้างกรรมร่วมกับเราแทน ซึ่งแน่นอนว่า เหล่าเทวดาผู้ต้องการความดี คงไม่ปรารถนาเช่นนั้น ที่สำคัญ คือหากเราเป็นคนหนึ่ง ที่ไปชักชวนให้ท่านเกิดกิเลส ให้ท่านร่วมก่อกรรมไม่ดี เพราะเอาสิ่งของไปล่อไปติดสินบน เราก็ต้องพลอยรับผลกรรมไม่ดีไปด้วย ให้คิดใหม่นะครับ ว่าที่ท่านช่วยให้พรและให้ความเมตตานั้น ท่านไม่ได้หวังเครื่องเซ่นไหว้ใดๆ ท่านได้ช่วยเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นเดียวกับการที่เราบริสุทธิ์ใจไปขอท่าน จะทำให้ท่านได้สร้างบุญเพิ่มขึ้น ท่านผู้ฟังครับ หลายคนจะขอพรเทวดา เพื่อให้เกิดความสำเร็จ สำเร็จทั้งหน้าที่การงาน การเงินคล่องมือ และครอบครัวมีความสุข สามารถขอพรท่านได้ครับ เมื่อเสร็จสิ้นการสวดมนต์ก่อนนอน อย่าลืมขอพรเทวดา สวดได้ง่ายเพียงหนึ่งจบด้วยบทนี้ นะโม เมสัพพเทวนัง สมาโสอเวโร มหากรุณีโก สมนุสสา อธิสถานัง ปกาเสสิ ปกาสิตัง อริยสัจจัง เทวตานัง ปการาจา ปัญจุปันโน จะอนาคโต มังคละการัง ตถิตถติ สุมังคลัง สุปติตัง สุปภาทัง สุขาวหัง สุขพลัง อายุวันนัง สุขิยสา สาธุสุเทวตา อารักขาประสิทธิเม สัพพสิทธิภวันโตเม สุสาอาหะ ครับ เมื่อท่านสวดจบแล้ว ท่านก็สามารถอธิษฐานขอพรตามปรารถนาได้ ซึ่งบทสวดนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นบทขอพรเทวดาเมื่อเสร็จสิ้นการสวดมนต์ และกล่าวกรวดน้ำแผ่อุทิศ รวมทั้งแผ่เมตตาแล้วทั้งหลาย ก็พึงสาธยายมนต์บทนี้ และจึงขอพรท่านได้หนึ่งข้อ เมื่อได้สำเร็จผลแล้ว จึงก็อธิษฐานขอพรใหม่ ขอเพียงแค่คำเดียวสั้นๆ คือคำอธิษฐานขอนั้น ต้องมีความเป็นไปได้ตามสมควรแก่ฐานะและสภาพบุคคลนั้นๆด้วย มนต์บทนี้สามารถใช้ได้ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์จงหมั่นสวดพร่ำภาวนา จะเป็นมิตรกับเทวดาอารักษ์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย รวมทั้งได้พบกับอดีตชาติบนญาติที่มีภพภูมิในปัจจุบัน เป็นเทพยดามาช่วยเหลือเกื้อกูล รวมทั้งได้พบเหล่าเทวดาที่เคยร่วมบุญกุศลตั้งแต่อดีตชาติ มาเกื้อกูลหนุนนำอุปถัมภ์ไม่ตกที่ต่ำ ไม่ลำบาก เกิดอัศจรรย์นิมิต และเหตุการณ์ที่เป็นอุปสรรคเลวร้าย ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี ประการหนึ่ง เหมือนมีเทพเทวดามาช่วยเหลือ อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านผู้ฟังครับ การขอพรนั้นเป็นสิ่งที่ดี สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ก็คือในขณะที่กำลังขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น สิ่งที่ขอก็จะต้องเป็นเรื่องที่ดีด้วย หากจุดประสงค์ในการขอไม่บริสุทธิ์ จิตก็จะไม่สะอาด ไม่อาจก่อพลังที่ดี ขออะไรก็ไม่ได้ผล ไม่เกิดอะไรขึ้น และเทวดาก็ไม่คงอำนวยผลให้เกิด เพราะถ้าท่านทำอย่างนั้น ก็เท่ากับว่าท่านได้ทำบาป และของที่ไม่ดี อย่างกรรมชั่วและบาปนั้น ไม่มีใครเขาอยากได้ เมื่อจุดประสงค์ดี จิตใจสะอาด และสิ่งที่ขอกำลังจะมีผล ให้ลองสังเกตดูนะครับ ว่าช่วงเวลาที่จิตใจสะอาด จะมีความกล้าแข็งทางจิต จะมีความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย อาจมีอาการขนลุก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หากมีแสงสว่างวาบขึ้นมาในจิต ครูบาอาจารย์ท่านว่า เทวดาท่านได้รับรู้แล้ว ในสิ่งที่เราต้องการขอ และท่านจะช่วยอำนวยพรให้ ส่วนเรื่องจะประสบผลสำเร็จ ดังที่ตั้งใจหวังหรือไม่ ก็อยู่ที่กรรมลิขิต ตามหลักของกฎแห่งกรรมอีกทีหนึ่งครับ ในการอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมปรารถนานั้น มักพบเห็นกันในสังคมปัจจุบัน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต่างกัน การอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย เป็นพลังเสริม หรือไม่ก็ขอความช่วยเหลือ และหวังผลการอธิษฐาน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นไปเลยตรงๆ โดยใส่พลังบุญของตนเป็นที่ตั้ง ยกตัวอย่างเช่นการบูชาเทวดา ผีบ้านผีเรือน ศาลเจ้า หรือแม้แต่พระสงฆ์อริยเจ้าที่ได้ดับขันไปแล้ว โดยมีความเชื่อทางพิธีกรรมโบราณ นำมาผสมผสานกับความเชื่อของพระพุทธศาสนา แล้วตั้งคำอธิษฐานไว้ ก็เป็นการขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยดลใจ ให้เกิดการกระทำที่ดี และอำนวยพรให้ชีวิตประสบความสุข ความสำเร็จนั่นเอง ว่ากันว่า หลักการอธิษฐาน ก็มีความเหมือนกัน กับที่ได้อธิบายข้างต้นแล้ว คือมีการอธิษฐาน ต่อเมื่อได้ประกอบบุญ สร้างบุญ แล้วต้องทำการเชื่อมบุญ อุทิศบุญ แผ่ส่วนกุศล ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ให้ท่านเหล่านั้นได้มีพลังเกื้อหนุน ที่จะช่วยเหลือผู้ขอร้อง ได้สมความปรารถนาต่อไป แต่จะได้ช้าหรือเร็วนั้น ก็อยู่ที่บุญบารมีที่ได้สั่งสมมา รวมไปถึงการกระทำในปัจจุบันด้วยครับ ว่าได้ทำกรรมดีเอาไว้มากน้อยแค่ไหน แต่ต้องกล่าวว่า เราจะต้องไปขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็เป็นภพที่อยู่สูงกว่า จึงเป็นการสมควรที่ต้องไปสักการะบูชา ขอมุตนาคุณความดีของตัวท่าน ให้ช่วยคุ้มครองและดลใจ ให้เราไม่เดินทางผิด และมุ่งหน้าทำความดีต่อไป และตัวผู้ขอ ก็ต้องมีศรัทธาที่แรงกล้ามาก จึงจะเชื่อต่อถึงการกระทำ ที่ได้ให้สัตย์วาจาผ่านการอธิษฐานไป คำอธิษฐานที่ปรารถนา โดยการอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ให้ท่านว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลและอายุของท่าน ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ องค์หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อีกทั้งเทวดาที่คุ้มครอง พระนามว่า และท่านท้าวพญายมราช จงได้โปรดสงเคราะห์ ระงับกรรมที่เป็นอกุศล ที่มาตัดรอนชีวิต อายุ การเงิน การงาน หรือความสุขในครอบครัวไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ข้าพเจ้า ได้มีโอกาสทำการงานที่ดี เพื่อสำเร็จประโยชน์ในทุกสิ่ง เพื่อที่จะได้บำเพ็ญบารมี ทาน ศีล ภาวนา ในการอันสมควร และขอให้บริวารอยู่ในปกครอง อุปสรรคในกิจการงาน จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า สาธุ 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 ท่านผู้ฟังครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะนำมาฝากท่านผู้ฟัง คือเรื่องของการจุดธูป การจุดธูปบูชานี้เห็นกันมานานแล้วใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่มักจะมีคำถามเสมอว่า บูชาเทวดาจะต้องจุดกี่ดอก แถมยังมีแบ่งด้วยว่า บูชาเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้ ต้องจุดเท่านั้นเท่านี้ดอก ฟังแล้วปวดหัวอยู่เหมือนกันครับ แต่ก่อนจะบอกว่าจะจุดอย่างไร จุดกี่ดอก ขออธิบายความเรื่องการจุดธูปหรือเครื่องหอมสักหน่อยนะครับ เรื่องนี้มีการกล่าวอ้างอิงไว้ในหนังสือพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน โดยพระอาจารย์วันอุตตโม ในหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงที่พระพุทธเจ้าใกล้จะปรินิพพาน ที่เมืองกุสินารา ก็มีเหตุอุบาสกอุบาสิกา รวมทั้งเทพและเทวดาทุกชั้นฟ้า ต่างลงมาถวายความเคารพพระพุทธเจ้า คือมีทั้งดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ทิพย์ของภพภูมิเทวา และดอกไม้ของมนุษย์ รวมไปถึงของหอมต่างๆ เช่นกำยาน ธูปเทียน ซึ่งในเรื่องนี้ พระพุทธองค์ทรงทราบดีอยู่แล้ว ถือเป็นการบูชาพระองค์อย่างหนึ่งที่เรียกว่า เป็นอามิตรบูชา เพราะในยุคนั้นมีความเชื่อเรื่องเทพเจ้า เทวดา และภูตผีมาก่อน การนำสิ่งของที่เป็นของหอมทั้งหลายมาบูชา จึงถือเป็นเรื่องปกติ แยกจากกันไม่ได้ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงห้ามการบูชาแบบนี้ แต่ก็ยังทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ พุทธบริษัททั้งสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ทำการสักการะบูชาเรา ด้วยเครื่องบูชาสักการะทั้งหลาย อันเป็นอามิตร คือดอกไม้ ธูปเทียน เป็นต้น หาได้ชื่อว่าบูชาตถาคต เป็นการอันยิ่งไม่ ผู้ใดที่ปฏิบัติตามทำปฏิบัติอันชอบยิ่ง ปฏิบัติธรรมอันเหมาะสม ผู้นั้นแล ชื่อว่าสักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันยอดเยี่ยม ครับซึ่งมีความหมายอันแปลว่า พระองค์ยกย่องการบูชาด้วยการปฏิบัติเป็นสำคัญ ส่วนพวกของหอมทั้งหลายที่นำมาบูชานั้น ก็ถือเทียบเปรียบเลยว่า เป็นกลิ่นหอมของความดี อย่างเช่นกลิ่นหอมของธูปหรือกำยานเป็นต้น คนดีๆมักจะมีกลิ่นหอมติดตัว เทวดาก็มีกลิ่นหอม ปรากฏอยู่ในกายทิพย์ทั้งสิ้น ดังนั้น ความเข้าใจเรื่องการจุดธูปจึงมีที่มาที่ไปแบบนี้ครับ คือจุดได้ตามความเชื่อที่ได้เชื่อได้ยินกันมา เพื่อเป็นการสักการะบูชาทางหนึ่ง โดยการจุดธูปบูชาเทวดานั้น ท่านเจ้าพิธีผู้รู้ได้กรุณาให้คำแนะนำมาดังนี้ครับ จุดธูป9ดอก จุดประสงค์เพื่อการบูชาเทวดา ชั้นรุกขเทวดา เจ้าป่าเจ้าเขา หรือศาลพระภูมิ จุด11ดอก จุดประสงค์เพื่อการบูชาเทวดาชั้นสูง เชื่อว่าเป็นระดับชั้นจตุมหาราชิกาขึ้นไป จุด16ดอก จุดประสงค์เพื่อบูชา และอัญเชิญเทพและเทวดาชั้นสูงขึ้นไป อย่างพระพรหมเพื่ออัญเชิญเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้าลงมาฟังธรรม หรือการประกอบพิธีทางศาสนา ซึ่งก็จะนิยมสวดบทชุมนุมเทวดาก่อนประกอบพิธีด้วยครับ จุดธูป19ดอก จุดประสงค์เพื่อบูชาเทวดาทั่วทั้ง10ทิศ และจุดธูป108ดอก จุดประสงค์เพื่อบูชาเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งโลกทุกชั้นฟ้าครับ
นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ